안녕하세요 สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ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  อยู่ห้องคนเดียวเหรอ ไม่ใช่ อยู่พี่จริง แต่พี่จริงหลับ อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังไม่หลับ <laughs> อะไรไม่รู้ มาคุยกับหนูเร็ว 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 จะมาร้องไห้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ร้องหรอก <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูมีอะไรจะมาบอกทุกคนจริงๆ มีจริงๆ หนูมีอะไรจะมาบอกทุกคน คาดหวังกันแน่เลยเห็นแน่ คาดหวังกันดิคาดหวัง คาดหวัง หนูเหมือนหลอกคนดูอะไม่ไม่มีจริงๆ มีจริงๆ มีมีจะมาบอกทุกคนจริงๆ เชื่อหนูปะ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง เฮ้ยแต่มีจริงๆทุกคน นิสัยมีนี่อาจจะดิฉันไม่ใช่ผู้เล่นดูหน้าพี่จริงหนีไม่ได้โอ้ยขอบคุณค่ะเขาส่งช่อดอกไม้ให้อ่ะ ขอบคุณครับ ตกใจไม่ได้ได้มานานมากแล้ว ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดในโลกเลย น้องเหินน้องเหินน้องเหิน ทุกคนอย่าเพิ่งรีบ หนูยังไม่เฉลยหรอกว่าหนูจะบอกอะไร แต่จะเฉลยแล้วเพราะเดี๋ยวทุกคนจะไม่อยู่ดูเพราะทุกคนจะรำคาญหนูละ โอเคโอเคอยู่กับหนูก่อน สิ่งที่หนูจะบอกทุกคนนั่นก็คืออืมคาดหวังคาดหวังคาดหวัง หนูหวังสิ่งที่มาพูดจริงจังละสิ่งที่หนูจะบอกทุกคนก็คือ หนูรักทุกคนที่สุดในโลกเลย จริงๆหนูอยากจะมาขอบคุณทุกคนที่ คอย support หนูมาตลอดเลย คือไลฟ์นี้หนูจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่ แบบว่าคอย support หนูแล้วก็อยู่ข้างๆหนูมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณที่ส่งหนูไปติดอันดับด้วยนะคะ เป็นความทรงจำปีแรกที่ดีมากๆเลย ก็ไม่คิดว่าจะมีชื่อตัวเองอยู่ด้วย คือตอนแรกหนูคิดว่ามันจะไม่มีชื่อหนูแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ พี่จริงถึงขั้นหนีหนูออกไปเลย <laughs> ใช่หนูอยาก คือจริงๆแล้วหนูอยากมาพูดความรู้สึกให้ทุกคนว่าหนูรู้สึกยังไง เพราะว่าบนเวทีมันพูดได้แค่นาทีเดียวทุกคนแล้วแบบ มันสั้นมาก คือหนูพูดแบบเออหนูว่าเลย ใช่ หนูก็เลยอยากจะมาแบบอยากจะมาขอบคุณทุกคนจริงจังเลย ป้า พี่จริงเขินพี่จริงออกไปแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่งหนูสวยไหมเนี่ยเออทุกคนตัดไปลงหนูสวยหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ รักทุกคนที่สุดในโลกเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตื่นเต้นอะไม่เคยได้ช่อดอกไม้สองช่อ หน้าร้อนไปหมดเลย พี่จริงน่าจะปวดหัว เออบอกงั้นซูชิละให้เตรียมสปีช คือหนูเตรียมแล้วทุกคนพูดไม่ทันอะ น้องเพร์ลระเบิดครัว อี พี สอง แคปยังอะ หนูจะรอแคปของทุกคนแล้วกันนะ ถ้า เฮ้ยทำไมทุกคนพิมพ์ท้าจ้า สามสิบห้าดิวะใช่ไหมสามสิบห้าดิวะ ขอบคุณค่ะเฮ้ยทุกคนแอบเตรียมอะไรมา บ้าทำอย่างนี้มันเขิน หนูหนูหนูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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  ทุกคนไลฟ์นี้หนูหัวเราะไม่ไม่สวยเลย ตลก ขอบคุณค่ะ หนูบอกแล้วว่าแฟนคลับหนูน่ารักที่สุดในโลก ไม่มีใครสู้แฟนคลับหนูได้แล้วหนูบอกเลย เอาเถอะ ไม่รู้อะหนูให้แฟนคลับหนูน่ารักที่สุดในโลก ได้ชื่อใหม่ละทาดาทุกคนแล้วหนูเห็นในสตอรี่แจนดี้แจนดี้ลงว่าทาดา อ้าว ทุกคนเน็ตหนูกลับมายัง ทุกคนเน็ตหนูกลับมายังทำไมมีคนว่าหนูเน็ตค้าง น่ากลัวมาก กลับมายัง หนูกลับมายัง หนูมายัง หนูมายัง ทุกคนช่วยหนูด้วย ทุกคนช่วยหนูด้วย หนูกลับมาหรือยัง หนูกลับมาแล้ว โอเค หนูกลับมาแล้ว โอเค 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 ลำทำไมเน็ตหนูว่าหนูค่อนข้างมีปัญหากับเน็ตที่นี่นิดหน่อย เพื่อนไม่ชัดแต่ความรักพี่ชัดเจน หนูชัดเจนกว่าว่าหนูรักพี่พี่ ไม่ได้ค้างนะแต่ภาพแตก เฮ้ย recap ไหม recap ไหม recap ไหม หนูจะเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าตอนที่แบบว่าเขาประกาศผลมาใช่ปะ แล้วมาที่เราใช้อะ ได้เดี๋ยวเอาทีละเรื่องทุกคน ไลฟ์นี้มีอะไรจะพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็ คือเอาจริงๆไหมอะถ้าพูดถึงตอนรับรางวัลใช่ไหมคะ คือหนูไม่คิดว่ามันจะว่าชื่อหนูจะติด เพราะว่าตอนแรกที่จะบอกอะไรยะคนเนี้ย คือตอนแรกตอนแรกที่วันที่ประกาศผลนะ คือหนูก็เผื่อใจมาแล้วแหละว่าแบบว่า หนูอาจจะไม่ติด เพราะว่าหนูเห็นยอดแล้ว หนูเห็นยอดที่แบบว่ายอดทั้งหมดของปีนี้ว่าเขาลงกันกี่โทเค็นอะไรอย่างเงี้ย คือ ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนโทเค็นป่ะทุกคน คือมันโหดมากจนหนูรู้สึกว่าแบบ โอเค หนูทำใจแล้วอะ <laughs> ว่าแบบ อืม แล้วปีนี้เราอาจจะยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันมีชื่อหนูขึ้นมาจริงๆ หนูก็ คือหนูช็อกมากๆ ทุกคนแล้วหน้าหนูอะคือหนูไปดูไลฟ์ย้อนหลังมาแล้ว หน้าหนูแบบร้องไห้จนมันบู้ไปหมดเลยอะมันบูบี้มากอะ <laughs> ไม่คือมันจริงๆ คือ ก่อนขึ้นเวทีอะหนูร้องไห้ ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ร้องก่อนขึ้นขึ้นไปร้องแชร์สโนใช่ปะคือหนูเครียดมากหนูกลัวมันไม่มีชื่อหนูขึ้นมาจริงๆหนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ พี่ไข่ถามพี่ไข่ได้เลยหนูร้องไห้จริงๆจนพี่ไข่ต้องปลอบไม่งั้นคือร้องเพลงแชร์สโนไม่ได้แล้วอะคือตอนนั้นแบบถ้าร้องต่อไปคือหนูขึ้นไปโชว์ไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยหยุดร้องแล้วก็แบบพอมันมีชื่อตัวเองมันก็แบบเออมันโล่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ได้ยินชื่อปุ๊บก็เบะเลย <laughs> เป็นล้านเลยเหรอพี่นั่นแหละหนูก็คิดอยู่ล้านเลยเหรอพี่ เต้นบูมสนุกไหม สนุกหนูอะชอบเพลงแบบว่าแนวนั้นมากเลยอะหนูรู้สึกว่า มันเล่นได้เยอะดีหมายถึงว่ามัน มัน มันฟรีได้เยอะดีมันเรื่อยๆดีหนูชอบ ตอนเข้าบอก ซี จี เอ็ม Trainee รุ่นสาม แล้วเงียบรู้สึกยังไงบ้าง ใจมันเต้นจนแบบมันจะหยุดเต้นอยู่แล้วอะตอนนั้นมันจะหยุดเต้นแล้วทุกคนคือถ้าพี่แบบพี่พิธีกรไม่พูดเร็วกว่านี้คือหนูอาจจะช็อกอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> น่าเบื่อมากแต่น่ารักดีขอบคุณครับ คือหนูไปดูว่าหนูตลกหน้าตัวเองมาก ปีนี้ได้มีม เอาเลยหน้าแบบ อือหือ อิ่มเอมสุดๆ เฮ้ยเล่น เดี๋ยวนะร้านเดียวที่พี่มีคือหัวร้านครับ <gasps> ไม่อะไรอ่ะ อุ้ยอ่านไม่ได้นะ ไม่คิดว่าเป็นรุ่นสาม ไม่คิดว่าเป็นเพื่อนรุ่นสามหรอ อะตอนแรกตอนแรกที่ได้ยินรุ่นสามอ่ะ หนูลุ้นว่าจะเป็นหนูหรือจะเป็นพี่หลิง ตอนแรกนะ อืม หนูมั่นใจ หนูมั่นใจในแฟนคลับหนูค่ะ ใช่ หนูค่อนข้างมั่นใจในแฟนคลับหนูมากๆ คือ หนูมั่น หนู คือจริงๆก็มั่นใจในแฟนคลับตัวเองว่า ทุกคนต้องทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมันผลมันออกมาหนูก็รู้สึกดีใจแทนทุกคนมากๆ แทนตัวเองด้วย <laughs> แต่ดีใจที่แบบทุกคนคอย support หนูมาเสมอแบบ ก็ดีใจอะหนูไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งที่แบบตาม สี่สิบแปด มาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสักแบบวันหนึ่งจะมีคนมาแบบ support เราจริงๆ ตอนที่เรามาเป็น member แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบค่อนข้างแบบเหนือเหลือเชื่อเหมือนกันนะทุกคนแบบว่า มันเกินความคาดหมายว่าแบบในชีวิตนี้เราสามารถแบบมาอยู่ตรงนี้ได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย พอมันเกิดขึ้นจริงๆมันก็รู้สึกว่าแบบจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีใจมากทุกคนหนูดีใจจริงๆ ใช่ นั่งได้สิระดับน้องเพลิน <laughs> คือวันนี้หนูมาได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าพี่จริงจะต้องหนูจะต้องให้พี่จริงสอนเต้นเพลงโรดโชว์ก่อน เพราะว่าเรามีเวลาซ้อมโรดโชว์อีกแค่แป๊บเดียวยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลย คือมาซ้อมแต่ จี อี อะทุกคน หนูจะสู้นะคะ มีเพลง เพลงอะไรใหม่ๆ ใช่ มีอะไรใหม่ๆเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็ทุกคนรอชม ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนอาจจะต้องหลับแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ก็มีซ้อมอีกทุกคนโอ้ยทำไมเพลงใหม่มันเยอะมากเลยหนูจะต้องฝึกเต้นแล้ว เต้นผิดพี่จริงตีนะ เฮ้ยทุกคนยากยากยากหนูดูแล้วแบบ setlist ไม่เคยเต้นอะ เอาเพลงแบบอะไรพี่จริงเลยนะ ได้เลย อันนั้นหนูรออยู่ เอ้ยทุกคนเอาจริงไหมหนูอยากเต้นโดดีดงมากเลยอะ <laughs> หนูอยากเต้นโดดีดง คือหนูเห็นเมจิ เฮ้ยหนูเห็นคลิปเมจิ คลิปรุ่นห้าเราโชว์รุ่นห้าใช่ไหม แล้วมันมีเพลงโดดีดงแล้ว พี่พี่เมจิเขาเป็นพี่หนูใช่ไหม พี่เมจิเต้นที่เมจิเป็น center รู้ไหมว่าหนูเปิดคลิปนั้น คือหนูมันขึ้น feed ใน TikTok หนู แล้วหนูก็เปิดคลิปนั้นวนแบบหลายรอบมากอะ <laughs> คือหนูชอบ <laughs> เพิ่มบวกโดดีดงเท่ากับ perfect ขอบคุณครับ เพิ่มลงไปเองเลยโดดีดง อาจจะแบบตอนที่ไม่มีเพลงแล้ว แล้วหนูก็ขึ้นมาเลย request ไปใช่ไหม ก็คิดว่าครั้งหน้า ครั้งหน้าอาจจะ request ไป คือครั้งนี้มันทุกอย่างมันเร็วมากทุกคน เพราะว่ามันมี จี อี ด้วยก็เลยแบบ ไม่ทันได้ไปขอ ไม่ทันได้ไปพูดเลยเลยเฮ้ย ยินดีด้วยนะหนึ่งเพื่อนขอบคุณค่ะ เพิ่งรู้ว่าเพลินอายุเท่าแพท ใช่ คือวันนั้นหนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนนั้นพี่มารีนถามว่าน้องเพลินอายุเท่าไหร่เลยใช่ไหมว่าสิบเจ็ด แพทก็บอกว่าเอออายุเท่ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูเออจริงๆหนูนึกว่าน้อง นึกว่าแพทเป็นน้องหนู จริงๆอันนี้พูดจริงๆนึกว่าแพทเป็นน้องหนู เพราะว่าเหมือนแบบ เคยเห็นคลิปแพทขึ้น feed อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าแบบทุกคนเรียกแพทว่าน้องแพทอะไรอย่างเงี้ย หนูก็นึกว่าเอ้ย หรือว่าแพทเป็นน้องหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อสรุปอายุเท่ากัน คือเน็ตหนูมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไม อืม จะแถลงไขอะไรจ๊ะแถลงไปแล้ว แถลงการไปแล้วต้นไลฟ์ หนูแถลงว่าดิฉัน พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นครับพูดเล่นครับ อย่าเล่นกับระบบ อยากเห็นเพลินเต้น Rumor รอโอกาสอยู่ค่ะ แกะรอละ เฮ้ยแต่ เอ็ม วี Rumor ดีอ่ะ คือเลิศเลิศเกิน ทุกคนหนู ขออภัยในผมหนูคือหนูนั่งมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ วันนี้หนูนั่งวินทุกคน แล้วหัวมัน ปุ้มระเบิด เฮ้ยทำไมหัวหนูถึงเป็นแบบนี้อะคือตอนแรกหนูนึกว่ามันจะถึงเร็วกว่านี้ทุกคนแล้วหนูก็ตอนแรกก็กะว่าจะไปสระผมก่อนแล้วค่อยมาไลฟ์แต่มันไม่ทันแล้วมันห้าทุ่มแล้วหนูก็เลยโอเคไลฟ์เลยก็ได้ทุกคน ตัดเรื่องผมหนูออกไปที หนูขอโทษกับผมหนูถ้ามันขัดตาใคร ใช่หัวมันปูมันมันมันปูหมดเลยเนี่ย โอ้ยหนูเพิ่งสระผมเองนะทำไมมันไม่น่านั่งวินเลยทุกคน แต่คือถ้าเราไม่นั่งวินรถมันติดมาก มันจะแบบมาไม่ทัน หนูเซ็งมากเลยอะหัวหนูปีบหมดเลยเนี่ย ไม่สวยเลยวันนี้หนูขอโทษคนที่เข้ามาดูไลฟ์หนูด้วยนะคะ <laughs> อาจจะแบบเฮ้ยน้องเพร์ลตัวจริงดูดีกว่าในไลฟ์เออสุตอนนี้อาจจะยัง ทำไมแอร์มันร้อง เหมือนมันจะระเบิดเลยอะ ปีบคืออย่าง ปีบคือมัน ปีบคือมัน มันมันปีบอะ มันแบน มันลาบ มัน มันอะหยังวะ มันปีบอะทุกคน เอ๊ะทำไมดูชมตัวเอง เอ้ยไม่ได้ชมตัวเอง เออว่ะทำไมทำไมพูดแล้วมันดูเหมือนชมตัวเอง นั่นแหละ มันแฟบ ใช่ มันแฟบ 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 yes มันแฟบ อันถูก มันแฟบ สวยสวยพี่ว่าสวย ตอนนี้ฟังแต่เสียงยังสวยเลย อาจจะบล็อกก่อน อาจจะต้องบล็อกกันเลย จุดนี้ <laughs> ผมรีบ ใช่ ผมมันรีบ มันไม่ได้ปีบ <laughs> ปีบดูเหนือมาก ฟีบ ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคน มันฟีบ ปีบมันเป็นกำเมือง ใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจ ปีบต้องมาทุกคนเลิกสนวนหนูเหอะหนูไม่มีแล้ว สาบเมือง พูดไทยดูคำศัพท์เมืองได้ไง <laughs> ไม่รู้ ผมมันเข้าใจ ผมมันรีบ อ๋อ ผมมันเข้าใจ ผมมันรีบเว้ย <laughs> ตลกอะ พี่จริงเขาบอกว่า ผมมันเข้าใจ
ฮะ
ผมมันเข้าใจ
ผมมันขจาย
มันรีบ <laughs>
ถ้าผมมันก่อยเหรอ
ฮะ
ผมมันก่อย
ผมมันช้า
เอ้ย
นี่สาวเหนือ คนภาคกลางกลางเวียงเชียงใหม่ อาจจะใช่อยู่แล้ว ขจายอะอย่างก่อน เราเป็นคนเหนือไงทุกคน สับเมืองกันยาวๆ จริงพี่จริงบอกว่ารีบเลยตอนนี้ <laughs> ใช่พี่จริงดูดีคือหนูนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วผมหนูมันวะ <laughs> คือหนูอายมากเลยหนูไลฟ์อย่างเงี้ย เข้าใจกันอยู่สองคน เนาะเรากับเข้าใจกันอยู่สองคนเนี่ย
แม่น
ไหนบอกเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพ
พี่จริงเป็นคนกรุงเทพกินแต่โอมากาเสะ
แม่น ไอโอมาอีกนะ
โอมากาเสะ ผมมันก็สนุกดี ผมหล่อครับ อืม ตอนแรกวันเสาร์ตอนแรกวันเสาร์ติดงานพอบอกนี้ต้องต่อท่าใหม่ต้องไปละ ก็รอชมแล้วกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้ มันจะรอด มันจะร่วงก็ หน้างาน <laughs> โอมากาเสะคืออะไรอย่างเจ้า คืออย่างกับเจ้า มันก็คือ อาหารญี่ปุ่น เสิร์ฟเป็นคำคำ <laughs> โอมากาเสะบ้านใด คนบ้านไหน มาฮู้ดอก นี่น้องเป็นคนแป้ พี่จริงเป็นคน พี่จริงเป็นคนที่ไหนวะ พี่จริงเป็นคนที่ไหนอะทุกคน พี่จริงเป็นคน พี่จริงเป็นคน เฮ้ยพี่จริงคนที่ไหน โอ้ยอย่าไปฟ้องพี่คนนั้นหนูไม่รู้จะไม่ได้ <laughs> นี่ภูมิใจมากพี่มีหมวกน้องพื้นแกงภูมิใจในตัว <laughs> ภูมิใจในตัวหนูเหรอ โอเค ได้เลย เออเออพี่จริงเป็นคนฝางใช่ใช่พี่จริงเป็นคนฝาง นี่ ญี่ปุ่นตอนใต้ ฮะ โดยอ่ะเป็นคนแป้กะ ใช่เจ้าน้องเป็นคนแป้เจ้า ไม่จริงๆหนูอ่ะเป็นคนเชียงใหม่ แต่ว่าแม่หนูเป็นคนแพร่ พ่อหนูเป็นคนกรุงเทพ แต่หนูเป็นคนเชียงใหม่ <laughs> อะไรวะ ยิ่งพูดยิ่งงง ใช่ อันนี้ อันนี้เรื่องจริง อันนี้ อันนี้เรื่องจริง คือแม่หนูเป็นคนแพร่ พ่อเป็นคนกรุงเทพ ส่วนหนูเป็นคนเชียงใหม่ อาจจะแปลกๆ เฮ้ยคนละฟากโลกใช่ค่ะทุกคน คนแปลหรือคนแปลก เป็นคนแปลเจ้า วาเลตี้ <laughs> งงอ่ะงงงงกันเข้าไปงงงงเหมือนกัน ตอนหนูรู้ครั้งแรกหนูก็งงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาโตที่เชียงใหม่แม่หนูอะเป็นเกิดเชียงใหม่ ใช่หนูหนูเกิดเชียงใหม่ คือแม่แม่เออหนูเป็นลูกครึ่งถูก ขอสำนึก เป็นคนแป้ใครเป็นใครเป็นคนฮะ คนแปลแล้วใครเป็นคนเขียน จะไม่เข้าใจ ย้อนดูไลฟ์ตัวเองอาจจะงง ตอนไม่ใช่ต้องย้อนดูตอนนี้ก็อาจจะงงอยู่ ไม่แต่นี่พูดจริงทุกคนคือแม่หนูเกิดที่แพร่พ่อหนูเกิดกรุงเทพส่วนหนูเกิดเชียงใหม่แต่เขาไม่ได้ไม่มีใครเป็นคนเชียงใหม่เลยหนูเป็นคนแรกในตระกูลที่เป็นคนเชียงใหม่เพื่อนเอง ครึ่งอะไร เอ๊ะเล่นได้ไหมล่ะครึ่งคนครึ่งนางฟ้าค่ะ ทุกคนหนูใส่หมวกได้ไหมเนี่ยหนูรู้สึกว่าหัวมันปี้บ้าง ไม่ชอบเลยอ่ะอุ้ยหัวยุ่งเลยทีเนี้ย หนูจะใส่หมวกปิดแล้วนะ โอเค <laughs> นี่ทำไมมันเป็นแบบนี้นะทุกคนดูดิ น่าเกลียดมากอะคือมันเป็นกีบเลยอะ หนูจะไม่นั่งวินตอนก่อนมาไลฟ์อีกแล้วทั้งชีวิตนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วสัญญา น่าเกลียดมากเลยอะทุกคนโอ้ตายละชีวิตนี้ เลยหมดแล้วจะมีแผ่นอะไรไม่มีค่ะนี่หนูซื้อมาใหม่ ดีกว่ามันปูนะ กระหินงั้นเจ้า ขับวินเองเลยเหรอใช่ เป็นสกอย เป็นสกอยนี่ค่ะมีรอยท่อนะคะ <laughs> เว้ยทุกคนครึ่งหนูจะไปแล้วนะถ้าลูกครึ่งหนูจะไปแล้วหนูขอไปซ้อมเต้นก่อนหนูกลัวเต้นไม่ได้อ่ะมันเพลงใหม่อยู่อ่ะ ลูกนี้ทำผมทรงที่ไป จี อี ดีกว่า ทำไว้อย่างนี้ได้ไหม อาจจะต้อง อาจจะต้องเก็บแบบนี้ ทุกคนถ้าหนูสระผมแล้วเดี๋ยวหนูจะมาอวดให้ทุกคนว่าหนูสระผมแล้ว อีกนาทีสุดท้ายแล้วหนูจะไปแล้วหนูต้องไปซ้อมเต้นทุกคนก็สู้ๆนะคะ มาใส่ขึ้นตัวเนอร์วันหลัง ได้เจ้าน่ะนะมาใส่ขึ้นนะ ขึ้นนะ <laughs> นะมาใส่ขึ้นนะ แชมพู เปล่าหนูอ่านชื่อแอคหนูตกใจชื่อแอค <laughs> ผมเชื่อว่าเพิ่งทำได้ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเหมือนกัน เต้นฝนราคากับพี่จริงเหรอ เออจะอย่างฝนราคามันติดเลททุกคนมันต้องอายุยี่สิบ รอหนูอีกแป๊บนึงนะอีกสามปีทุกคนจะได้ดูหนูเต้นฝนราคา โอเคบ๊ายบายกันโอเคบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะทุกคน รักทุกคนมากมาก บาย ไปซ้อมเต้นไปสระผมด้วย <laughs> บายบาย เจอกันศาลายาค่ะ อย่าลืมมาศาลายากันเยอะนะ ไปศาลายากันด้วยนะ